สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผม AMKUN วันนี้มาเปิดแพ็ค Epic Italian League Midfield ครับผม ในแพ็คก็จะมี Epic ตัวไหนน่าสนใจกันบ้างครับ ท่านแรกครับ Pavel Nedvěd ครับ เป็นคนเดียวที่ผมอยากได้ในแพ็คนี้นะครับ มาสไตล์ Hole Player ด้วย ไม่ล่าไม่ได้นะครับ Pavel Nedvěd คนที่สองครับอัลเบิร์ตินี่ครับ ดี เอ็ม เอฟ ครับ Orchestrator ครับอัลเบิร์ตินี่ ซี เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ ได้ คนที่สามครับ เอสกาดาวิดครับ เอสกาดาวิด The Destroyer ครับ เล่นแนวตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ และ ดี เอ็ม เอฟ ได้ครับ ก็การ์ดไฮไลท์ครับ ก็ยังไม่ค่อยมีใครน่าสนใจเท่าไหร่ในแพ็คนี้การ์ดไฮไลท์ อ่า ผมต้องการแค่ Pavel Nedvěd คนเดียวนะครับ ท่านเดียว มาครับ เดี๋ยวเราไปลุย เก้าร้อย ทองแรกกันดีกว่าครับผม ขอลีลาสักหน่อยนะครับ ในการเปิดก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าลีลาเกินไป ครั้งที่สามครับ สี่ครับ ค้างไว้ ไปครับผม ครั้งแรกก็ขาวหมดเลยครับ แต่มีผู้เล็กแล้วก็บอลลูน แต่คิดว่าน่าจะยังไม่มาครับ แม้กระทั่งไฮไลท์ก็น่าจะยังไม่มา อ่า ยังไม่มีใครมาครับ ไม่เป็นไรครับ เก้าร้อยทองแรก เป็นการ standard หมดเลยครับ เก้าร้อยทองแรก ไม่มีไฮไลท์ออกเลย อ่า ออกช่วงบนๆอยู่ครับ ก็เหลือข้างบนอีก มาครับ ไปสู่ เก้าร้อย ทองครั้งที่สองกันครับผม เก้าร้อย ทองครั้งที่สอง cancel เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ไปครับผม ครั้งที่สอง อ่า มาครับ เห็นแสงสีทองอยู่ข้างในครับ มาครับผม ขอ Pavel Nedvěd จบเลยครับ คนเดียวจบเลย Pavel Nedvěd เสื้ออย่างนี้ ใครเอ่ย โอ้ย เอสกาดาวิดครับ มาคนแรก เอสกาดาวิด มีพ่วงการ์ดไฮไลท์มาด้วยท่านหนึ่งครับ พ่วงการ์ดไฮไลท์มาด้วย ข้างใน เหลือเน็ตเวดกับอัลเบอร์ตินี่ การ์ดไฮไลท์ก็ออกคนเดียว มาครับเดี๋ยวเราไปสู่เก้าร้อยทองครั้งที่สามกันต่อครับ คนแรกเอสกาดาวิดมานึกว่าพาเวลเน็ตเวดมาครับถ้าพาเวลเน็ตเวดมาก็คือจบ อ้าวการ์ดเต็มครับ สักครู่นะครับ มาครับมาต่อกันครับผม เก้าร้อยทองครั้งที่สามครับ กดครับ cancel หนึ่ง cancel สอง กดค้างไว้ครับ แล้วก็ไปกันเลย โอ้โหขาวมาเลยครับแต่มีผู้เล็กลีลาอย่างเงี้ยไม่ค่อยมักจะออกเท่าไหร่เลย ต้องไม่ลีลาน่าจะออกถ้าไม่ลีลา ขาวอยู่แล้วครับ มาครับไปกันต่อกับเก้าร้อยทองครั้งที่สี่กันครับ Pavel Nedvěd ออกไวๆเถอะ cancel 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 ดูอัลเบอร์ตินี่ กดอัลเบอร์ตินี่ครั้งที่สอง กดเน็ตเวด แล้วก็อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็อัลเบอร์ตินี่อีกทีนึง แล้วก็ กดค้างไว้ ไม่รู้จะนับเท่าไหร่แต่กดค้างไว้ก่อน แล้วก็ไปกันเลย นั่นไงเงียบกริบเงียบกริบ ไม่มีวี่แววจะมายังยังยังไม่มาอีกเน็ตเวด หมดไปแล้วครับกับสี่สิบตัว Epic มาตัวเดียวเอสกาดาวิด เออเน็ตเวดจะมาตอนไหนก่อนจะมากี่โมง เดี๋ยวเน็ตเวดอัลเบอร์ตินี่ไฮไลท์เหลือเต็มเลย มาครับเดี๋ยวเราไปต่อเก้าร้อยทองครั้งที่ห้ากัน อุ้ย อ่ายังขาวอยู่มีผู้เล็ก แต่ก็น่าจะไม่มีทั้งไฮไลท์ทั้ง epic ทำไมถึงทำกับฉันได้ การ์ด standard ล้วนๆช่างเจ็บใจยิ่งนัก อืม เน็ตเวทจะมากี่โมง ก็ออกด้านบนเยอะนะครับ แต่ไฮไลท์ไม่ออก ไฮไลท์ก็ออกยากอยู่นะครับ มาครับ เก้าร้อย ทองครั้งที่หก ลีลาเนี่ยมักไม่ค่อยออก แต่ก็จะชอบลีลา cancel เยอะไปครับ ค้างต่อครับ ไปกันต่อ อ๋อขาวอีกเช่นเคย อ่า มีแสงสีเขียวครับ ดูข้างในครับ เผื่อจะมีเปลี่ยนเป็นสีทอง แต่ไฮไลท์มาแน่ๆ เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนครับ การ์ดไฮไลท์มา ใครครับเนี่ย ไม่รู้จักเลย ก้าวเข้าสู่ เก้าร้อย ทองครั้งที่เจ็ด <laughs> เน็ตเวทยังไม่มา ไม่ลีลาแล้วครับ กดเลยดีกว่า ให้ นั่น นั่น พอไม่กดลีลามา ลีลาซะเยอะ พอไม่กดลีลาก็มา Pavel Nedvěd ไหม เสื้อสีแดงครับ เอาเบอร์ตินี่ เอาเบอร์ตินี่ ไม่มีการ์ดไฮไลท์เลยครับ แต่ก็ เจ็ดสิบ ครั้งออกสองท่านครับ ออเบอร์ตินี่กับเอสกาดาวิด เหลือ Pavel Nedvěd ครับผม Pavel Nedvěd ท่านเดียว จะออกไวไหม ออกรอบต่อไปเลยก็ดีครับ cancel หนึ่งครั้งครับ cancel สองครั้ง cancel สามครั้ง cancel สี่ครั้ง อย่างรวดเร็วแล้วก็กดไปเลยครับผม อ่าขาวไม่ลีลารอบนี้แต่ขาวไปแล้วครับ กดอย่างรวดเร็ว เราจะไปกันไวๆครับ มาครับ เข้าสู่เก้าร้อยทองครั้งที่เก้า ไปอย่างรวดเร็วครับ อ้าวแสงอย่างนี้สีเขียว อย่างนี้มาครับ แสงสีรุ้ง Pavel Nedvěd มาแน่นอนครับ คนสุดท้าย เปลี่ยนสีเป็นสีทอง Pavel Nedvěd ครับขอขอบคุณทุกท่านชาว eFootball ที่รับชมในการเปิดแพ็ค Epic Italian Midfield ครับผม การเปิดรอบนี้ก็เหมาครับสามท่านถือว่าเจ็บ ไม่หนักมากครับ ครับฝากกดถูกใจ ฝากกด Subscribe ช่องแอมกันเพื่อเป็นกำลังใจ และขอลาไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ สวัสดีครับ